พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่จะต้อง เมื่อเห็นแล้ว ก็ทำให้ ได้สัมผัสชีวิตของคนที่เห็น ก็จะได้เชื่อในองค์พระเยซูเจ้า วันนี้จะเล่าเรื่องของมหาตมะคานธีซึ่งเป็นคนที่ ถ้าจะมาดูแล้วก็รู้สึก ท่านได้เรียนรู้เรื่องพระเยซูเจ้าได้มากมาย แล้วก็เป็นคนที่ ถือว่านับถือองค์พระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้า เป็นต้นเวลาอ่านพระคัมภีร์แล้วท่านก็นับถือพระองค์ในช่วงที่พระองค์ได้เทศน์บนภูเขา แล้วก็ สอนประชากรให้นำมาปฏิบัติในชีวิต ขณะที่ มีคนถามท่านเรื่องของการกลับใจเนี่ยนะ ท่านก็บอกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้รับองค์พระเยซูเจ้าเป็นบุตรของพระเป็นเจ้า และ ไม่ได้ คิดว่าตัวเองจะต้องได้รับศีลล้างบาป เพื่อนของเขาคนหนึ่ง ที่ เห็นว่าเขาเป็นคนที่จริงใจ เพื่อนคนนั้นเป็น เป็นศาสนาจารย์คนหนึ่ง ได้เขียนจดหมายไปหาท่านมหาตมะคานธีว่า ผมน่ะ รู้จักท่านมาพอสมควร ผมก็เชื่อว่า ท่านน่ะ รู้ว่าผมเนี่ยรักรักท่านนะ แล้วก็ ผมได้พยายามสุดความสามารถที่จะอธิบายให้ท่านได้ เข้าใจ แล้วก็ได้มองเห็น ท่าทีของท่านว่าเป็นคนที่ ไม่ชอบความรุนแรง แต่มีความ อดทนสูง ผมเข้าใจว่าท่านได้รับ อานิสงส์ของความเชื่อของคริสตชน แต่ผมก็กลัวว่า สิ่งที่ท่านได้เข้าใจนั้นน่ะ ท่านก็ได้ พลาด ส่วนสำคัญไปก็คือได้คำสอนแต่ไม่ได้องค์พระเยซูเจ้าเอง ท่านพูดที่กัลกัตตา เวลาท่านพูดกับบรรดามิชชันนารี ท่านพูดว่า ท่านได้ไม่ได้เปลี่ยนคำสอนของพระเยซูเจ้าบนภูเขา ท่านท่านไม่ได้หาพระเยซูเจ้าเพื่อได้คำสอนบนภูเขาเพื่อจะได้บรรเทาใจท่าน แต่ท่านได้ไปพบ กับทางหัวหน้าของท่านในศาสนาของท่านต่างหาก กระนั้นก็ตาม ผมก็ไม่อยากจะบอกว่า ผม ไม่ได้อะไรเลยมาจากภูเขา คำเทศนาบนภูเขา แต่ว่า ก็เห็นว่าบุคคลคนนี้ ที่ ได้เทศนาสั่งสอนบนภูเขาได้ดีที่สุด ผมก็มาดูนะครับท่านมหาตมะคันธี ผมก็คิดว่า สิ่งที่ท่านขาดในเวลานี้ก็คือ การที่ ไม่ใช่รับคำสอนของพระองค์แต่รับองค์พระเยซูเจ้าเอง มหาตมะคันธี ก็ตอบตอบจดหมายทันทีเลยนะครับ มีใจความว่า ขอบคุณมากสำหรับจดหมาย ที่ได้พูดถึง สวัสดิการของวิญญาณของผมนี่นะ แต่ผมมีความยากลำบาก อย่างหนึ่ง เพื่อนของผมเนี่ย ได้พยายามที่จะชี้บอกผมให้เห็นว่า ควรจะ รับองค์พระเยซูเจ้าด้วย สติปัญญา ผมรับไม่ได้ ผมต้องรับ พระเยซูเจ้าเมื่อ พระองค์ได้สัมผัสวิญญาณของผมแล้วเท่านั้น สิ่งที่ผมพูดได้ในเวลานี้ก็คือว่า วิญญาณผมนั้นนะเปิดอยู่แล้วอย่างเต็มที่เลย ผมไม่มี มีดหรือมีขวานที่จะต้องมาลับให้มันคมเพื่อจะได้ทำให้มันมีคุณค่า ผมอยากจะพบความจริง ที่ บอกว่าจะเห็น พระเป็นเจ้าหน้าต่อหน้า มากกว่าจะพูดถึงพระองค์ แต่ความในวันนี้ก็คือว่า ท่านมหาตมะคันธีนั้นมีเพื่อนฝูงมากมายที่อธิบายให้ฟังเห็นให้เห็นพระเป็นเจ้า แต่ท่านยังไม่เห็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นว่าพระเป็นเจ้าเป็นใคร จากตัวอย่างของชีวิตจากความประพฤติของเขา เพราะฉะนั้น ในบทเรียนในวันนี้ก็คือว่า ถ้า เราจะสอนกัน ด้วยคำพูด แต่ไม่มีตัวอย่างชีวิต ชีวิตของเราในฐานะที่เป็นผู้ประกาศพระวรสารก็ล้มเหลว เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย พระวาจาของพระเป็นเจ้าจะไปถึง ไม่ใช่ด้วยสติทางสติปัญญา แต่ด้วยการสัมผัสด้วยการเห็น ด้วยการ เห็นจะๆว่าเนี่ย พระวาจาของพระเป็นเจ้าได้เปลี่ยนแปลงคน ให้เป็นจากนี้จากนั้นมาเป็นเวลานี้อย่างไร ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ